สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์กิติยา วันนี้เราจะมาเช็คดวงความรักนะคะชาวธาตุน้ำซึ่งประกอบไปด้วยลัคนาราศี มีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนเมษายน 2565 ค่ะการดูแบบนี้เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ ก่อนพบคำทำนายฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเราจะมาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะความรักของคนโสดหรือว่าคนที่มีคนคุยแต่เหมือนมันยังไม่ได้ชัดเจนอะไรประมาณนั้นค่ะ คนโสด ได้ ไพ่ดีมากเลยนะคะ Ace of Coins King ถ้วย Judgment Star Queen ดาว Queen of Swords Nine of Cups Seven of Wands ค่ะ Page of Cups Justice Ten of Coins ค่ะเท่าที่ดูพลังงานคนโสดของชาวธาตุน้ำ ดูแล้วจริงๆแล้วถือว่าเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเหมือนไม่ได้ลบนะคะ เหมือนบางอาจจะเป็น บางชาวธาตุอย่างเงี้ยค่ะความรักของชาว ธาตุอื่นอะไรบางคนอย่างเงี้ยอาจจะเป็นพลังมีพลังความพลังลบที่เหมือนความรักที่ไม่ดีในอดีตแต่เท่าที่ดูเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะก็ถือว่าคุณเป็นคนโสดที่ดูแล้วเนี่ยถือว่า ไม่ได้เป็นคนโสดที่ดูแบบจะดู เหงาหรือว่าเป็นคนโสดที่เขาเรียกว่าแบบ เหมือน เจ็บช้ำอะไรมามากนะค่ะแต่เพราะเท่าที่ดูเนี่ยมันเหมือนตัวคุณเองเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นคนโสดเพราะว่าคุณเลือกที่จะโสด นะคะอันนี้เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะเหมือนคุณเลือกที่จะโสดคุณอาจจะเคย ตัดใครไปจากชีวิตคุณเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าเหมือน ความรักนะคะต้องการคนที่เหมือนจริงใจค่ะแล้วก็ซื่อสัตย์เป็นคนที่ยุติธรรมในความรักค่ะคุณเลยอาจจะตัดใครโดยที่ดูเหมือนคุณอาจจะไม่ค่อยได้ เขาเรียกไงคะพลังไม่ดีอะไรอยู่กับตัวคุณค่ะเพราะว่าจริงแล้วตัวคุณเป็นคนโสดที่ดูแล้วน่าจะเป็นคนโสดที่ ไม่ได้เหมือนชีวิตดูแล้วค่ะเหมือนเขาเรียกว่า การเงินก็ถือว่ามีค่ะมีหรือว่าทางบ้านก็อาจจะ มีฐานะอะไรที่แบบมั่นคงทางการเงินค่ะหรือว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นคนโสดที่เรียกว่าโดดเด่นอยู่นะคะ โดดเด่นเป็นคนที่น่าสนใจค่ะเป็นคนที่เขาเรียกว่า บางทีแบบเป็นคนโสดในลักษณะที่น่าสนใจดูมีเสน่ห์ค่ะใครก็จริง แสดงว่าที่คุณโสดเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะรอคอยคนที่คิดว่าใช่ค่ะคนที่เข้ามาคุณอาจจะแบบ เจอละค่ะมีคนเข้ามาในหาคุณแน่นอนค่ะแต่ดูเหมือนคุณเองอาจจะยัง พอใจกับความเป็นโสดหรือว่า เขาเรียกว่าไงอะคะบางคนก็ไม่ได้ว่ามันอาจจะมีความเหงาบ้างแต่คิดว่าขอให้ได้เจอคนที่ใช่ค่ะดีกว่าไปเจอคนที่มันทำให้ทุกข์ค่ะ เพราะลักษณะเนี้ยคุณน่ะเชื่อว่า คุณจะมีคนเข้ามาค่ะหรือว่าคุณเป็นคนโสดที่ถือว่า เป็นคนโสดที่โดดเด่นเป็นคนโสดที่น่าจะมีคนเข้ามาอาจจะมีทั้งเด็กกว่าอายุน้อยกว่าค่ะ อาจจะบางคนหลายปีหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าดูเหมือนกองนี้จะเป็นลักษณะค่อนข้างที่หลากหลายเหมือนกันนะคะ เหมือนคนอายุที่ กลางๆก็มีแต่เหมือนจะค่อนไปไม่น้อยกว่าก็จะเป็นในเชิงที่มากกว่านะเท่าที่ดูคุณเป็นคนโสดที่ น่าจะมีคนเข้ามา หาคุณเพราะว่าคุณเนี่ยโดดเด่นค่ะ เหมือนเขาเรียกว่า เข้ามาหาแบบชนิดที่ว่าบางคนนี่พยายามมากเลยนะที่จะเข้าหาคุณค่ะแต่คุณเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นคนถูกใจที่ลักษณะมันเหมือนแบบ เอ้ยคนนี้ทำไมรู้สึกว่ามันมีความคุ้นเคยเหมือนคุณอาจจะเคยเจอมาแล้วหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ค่ะเหมือนเขาเรียกว่าได้เจอคนที่ เคยเหมือนมีความผูกพันกันมาค่ะ ที่เขาเรียกว่าเหมือนผูกพันกันมารู้สึกเหมือนทำไมพอเห็นหน้าแล้วรู้สึกฉันคุ้นเคยจังอะไรประมาณนี้ค่ะแสดงว่า คุณเป็นคนโสดที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่เลยนะคะ เป็นคนโสดที่ดูแล้วโดดเด่นค่ะเป็นคนโสดที่ อยากจะเลือกคนรักที่ ก็เรียกว่า ถูกใจค่ะหรือบางคนคนโสดก็จะมีคนเข้ามาแบบ ได้เจอแบบรู้สึกที่มันมีความคุ้นเคยค่ะแต่ก็ถือว่าคุณเป็นคนโสดที่ดูแล้วค่อนข้างจะสบายๆกับชีวิตอยู่เหมือนกันนะ เป็นยังไงต่อเนาะ ค่ะ อ๋อค่ะ Six of Swords The Fool The Sun ค่ะ Queen of Coins ค่ะแล้วก็ Queen of Cups ค่ะ คุณก็ เหมือนคุณเป็นคนโสดเพราะว่าจริงที่จริงเหมือนคุณเคยอาจจะเคยตัดใครค่ะเคยเดินออกมาจากความสัมพันธ์กับบางคนค่ะซึ่งเท่าที่ดูก็อย่างที่บอกแหละค่ะเป็นความลักษณะที่ คุณไม่ได้อาจจะไม่ที่เดินออกมาหรือตัดใครเนี่ยคุณไม่ได้ทุกข์อะไรมากค่ะเพราะว่ารู้สึกชีวิตของคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ค่ะ อยากจะเริ่มต้นใหม่หรือบางคนเป็นคนโสดที่ยังรู้สึกว่า ยังต้องการอิสระค่ะยังรู้สึกว่าการเป็นโสดเนี่ยมันก็ดีเนาะค่ะ มันอาจจะได้ทำอะไรตามใจอยากที่จะทำค่ะไม่ต้องมีใครอาจจะแบบ ต้องขออนุญาตใครหรือว่าต้อง ทำอะไรต้องตามใจคนรักค่ะพอดูแล้วรู้สึกคุณเองเนี่ย เป็นคนที่ มีชีวิตที่ค่อนข้างที่ถือว่าไม่ได้ลำบากไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมเป็นไปได้นะคะเนี่ย ถ้าดูเราดูแถวนี้นะคะอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้อาจจะเป็นคนที่เคยเหมือนคุณเคยมีความคุ้นเคยผูกพันกันมาก็ได้ค่ะ คุณ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าในเรื่องของความรักค่ะคุณเป็นอาจจะเป็นคนโสดที่ หมายถึงโดยพื้นนิสัยของคุณค่ะที่จริงแล้วถือว่าถ้าเป็นคนรักใครแล้วเนี่ย ก็รักจริงแต่ค่อนข้างบางทีเป็นคนที่คิดมากบางครั้งก็ระแวงเรื่องความรักค่ะแต่ถ้าใครได้คุณนะคะเป็นภรรยาเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะถือว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่โชคดีมากค่ะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะได้ เรียกว่า คู่หรือได้แฟนค่ะที่รู้สึกว่า เหมาะสมเหมาะสมทุกอย่างค่ะอาจจะเป็นทั้งคนทำงานด้วยแต่เหมือนเอาใจใส่ดูแลด้วยคือเหมือนครบเครื่องอะไรประมาณนั้นนะค่ะ ก็เท่าที่ดูคนโสดนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเนี่ยถือว่า เป็นคนโสดที่ไม่เหงาแล้วค่ะเพราะว่าคุณมีเสน่ห์คุณมีคนเข้ามามากค่ะอาจจะทั้งน้อยกว่ามากกว่าชีวิตคุณเองก็ถือว่ามีความสุขอาจจะมีความสุขกับการหาเงินค่ะ มีความสุขกับ ชีวิตอิสระค่ะแต่มันก็อยู่ที่คุณนะคะว่า มีคนเข้ามาแล้วคุณเลือกหรือไม่เลือกเนี่ย มันเขาเรียกว่าเรามีสิทธิ์ค่ะ แต่ดูแล้ว คุณไม่เหงาคุณมีความสุขเป็นคนโสดที่มีความสุขจะมีคนเข้ามาค่ะถ้าตอนนี้ยังไม่เข้ามาก็จะ มีคนเข้ามาค่ะ จะมีทั้งนั่นแหละค่ะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เข้ามาอาจจะในเชิงลักษณะ มา take care ค่ะอาจจะในเชิงเข้ามาให้คำปรึกษาค่ะคุยอะไรเนี่ยเหมือนคุยได้ทุกเรื่องค่ะเวลาที่คุณรู้สึกอยากต้องการคำแนะนำคนนี้ก็จะพร้อมให้คุณค่ะ ก็ถือว่า คุณเป็นคนโสดที่ค่อนข้างที่ดูแล้วจะ โอเคอยู่เลยนะค่ะทีนี้เรามาดูไพ่ Romance Angel กันนะคะมีอะไรจะ แนะนำหรือว่ามีอะไรจะ บอกเพิ่มนะคะ ค่ะ New Love ค่ะค่อนข้างดูถือว่า กองนี้นะคะ ถือว่าอาจจะเป็นลักษณะ ไม่ใช่คนเก่า ค่ะสำหรับไม่ใช่กองนี้ขอโทษหมายถึงว่าชาวธาตุน้ำค่ะคนโสดเนี่ยที่มีคนเข้ามาเนี่ยลักษณะจะไม่ใช่เหมือนคนเก่าบางกลุ่มบางชาวธาตุอะไรบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ลักษณะเนี่ยดูเหมือนจะเป็นคนใหม่ค่ะ ค่ะ จะเป็นเพราะว่าจะเป็น new love ค่ะมันจะเป็นคนใหม่นะคะเป็นคนใหม่ที่เราดูคนใหม่เนี่ยเพราะมันจริงมันดูจากกองไพ่ทาโร่แล้วมาดูจากไพ่Romance Angel อีกก็ดูแล้วก็จะเป็นคนใหม่ค่ะแต่เขาบอกว่าอาจจะมีเหมือนบางคนนะคะUnrequited love แสดงว่า มันยังรู้สึกบางคนอาจจะรู้สึกว่า คุณอาจจะได้เจอคนหลายคนละค่ะอาจจะมีบางคนที่ อาจจะยังรู้สึกว่าไม่มีแรงดึงดูดหรือว่าเคมีมันยังไม่ได้ตรงกันมากนะค่ะที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ แต่ก็ถามว่า คนโสดค่ะถ้ามีคำนี้นะคะก็แสดงว่า คนที่เข้ามาเนี่ยก็ถือว่า เป็นคนที่คุณไว้ใจได้เชื่อใจได้ค่ะ แสดงว่าจะได้ค่อนข้างที่จะได้ถือว่าได้เจอคนดีๆค่ะ มีเป็นคนโสดก็มีความสุขแล้วคนดีๆก็จะมีคนดีๆเข้ามาอีกช่างน่าอิจฉานะคะค่ะก็ขอให้ได้เจอความรักดีๆนะคะอันนี้จบสำหรับคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ มาต่อกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วค่ะความรักของคุณในช่วงเดือนเมษายนนะคะจะเป็นอย่างไรสำหรับชาวธาตุน้ำค่ะ Six of Coins Queen of Wands The World Four of Coins Queen of Cups Justice Page of Cups Seven of Wands Page of Swords King of Coins ค่ะ เท่าที่ดู คนโสดคนมีขอโทษค่ะคนมีคู่หรือมีแฟนแล้ว ก็แสดงว่าอาจจะอยู่กันในลักษณะถ้ามีแฟนแล้วหรือมีคู่แล้วเนี่ยนะคะ น่าจะอยู่กันในลักษณะที่เหมือนช่วยเหลือกันเนาะ ช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือกันดูแลกันนะ มีความรู้สึกว่าอาจจะหรือบางคู่นะคะอาจจะต้องพยายามที่จะ เหมือนบริหารจัดการเวลาอะไรให้กับครอบครัวด้วยนะคะ คนเราเหมือนมาบริหารจัดการชีวิตมันต้องให้สมดุลนะ ต้องให้มีเวลาให้กับทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องของคู่ของคนรักหรือคู่คนรักอาจจะต้องการ เวลา การเอาใจใส่นะคะเพราะไม่งั้นมันเหมือนเขาเรียกว่า บางคู่นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของระวังเรื่องของการหึงหวง มีการหึงหวงกันหรืออาจจะมีปากเสียงหรือว่าปากเสียงอะไรนะคะเล็กๆน้อยๆจากการเหมือนไม่ค่อยยอมกันแต่เท่าที่ดูมันก็เป็นเหมือนปัญหาอะไรที่ว่าง้องแง้งปัญหาอะไรไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตค่ะ การหึงก็ดูเท่าที่ดูอ่ะก็อาจจะเป็นความขี้หึงค่ะหรือว่าอยู่อาจจะเดิมไม่ใช่คนขี้หึงอาจจะรู้สึกในช่วงเดือนเมษาจะมีความรู้สึกเหมือนหึงทั้งที่เท่าที่ดูแล้วก็ถือว่ายังไม่ได้จะมีเรื่องของ บุคคลที่สามอะไรเข้ามานะ แต่ลักษณะบางคู่นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของอย่างถ้าคน เป็นคู่แล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการไปจดทะเบียนอะไรกันก็ได้นะคะจดทะเบียนแบบสมรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะมีการทำธุรกรรมค่ะมีเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรด้วยกันค่ะมีการช่วยเหลือกันดูแลกันค่ะ หรือถ้าคนที่มีคู่แล้วค่ะ บางครอบครัวที่ใครที่อยากมีบุตรก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรนะคะ แต่ก็ถือว่าความรักนะคะ ปัญหามีบ้างเล็กๆน้อยๆคือปัญหาเหมือนคือ ต้องการเอาใจความเอาใจใส่การดูแลกันค่ะหรือมีเรื่องของการเหมือนปากเสียงบ้างเล็กๆน้อยๆเรื่องการเอาชนะกันหรือเรื่องการเหมือนหึงหวงอะไรกันแต่ทั้งที่ดูแล้วเนี่ยก็ถือว่า เป็นความรักที่ดูแล้วโดยรวมๆนะเป็นความรักที่ยังถือว่าดีค่ะเป็นความรักที่เอาใจใส่กันดูแลกันค่ะ คนรักของคุณนะคะในช่วงนี้อาจจะเรียกว่า มุ่งมั่นหาเงินหรือว่าหาเงินหามุ่งมั่นไปในเรื่องของการหาเงินหาเงินได้เยอะค่ะ ชีวิตจะมีการแบบ ของคนที่เป็นคู่ค่อนข้างชีวิตจะ มีการพัฒนาเติบโตไปในทางที่ดีค่ะถือว่าโดยรวมนะคะก็ถือว่ามีความสุขตามที่เขาเรียกว่า มันเหมือนแต่ละคู่แต่ละ ชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะก็แสดงว่ามีความสุขในตามที่คุณ ปรารถนาค่ะถ้า คือ ก็เรียกว่าความอย่างนี้ค่ะคือถือว่า เรามีความสุขมีความพึงพอใจแล้วก็ถือว่าคุณจะมีความรักที่คุณค่อนข้างที่จะพอใจกับสภาวะที่เป็นอยู่นะ Hangman 9มา Nine of Wands Four of Wands Page of Coins Six of Wands ถ้าคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วที่จะมีบุตรนะคะก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันเหมือนระวังต้องดูแลให้ดีค่ะดูแลประคับประคองออกมาให้ดีค่ะ แต่เหมือนบางคู่นะคะอาจจะมีปัญหาอะไรกันอยู่บ้างเหมือนกันนะทั้งที่เราดูโดยรวมเนี่ยถือว่าดีนะคะแต่อาจจะมีบางคู่ที่เคยมีปัญหากันแล้วเหมือนปัญหามันยังเคลียร์ไม่ได้ค่ะมันยังค้างๆคาๆอยู่ แต่ถือว่าโดยรวมแล้วเนี่ย บางคู่นะคะจะถือว่า อาจจะเรียกว่าถ้าเป็นแฟนกันเนี่ยอาจจะมีการเหมือนเตรียมตกลงนะคะที่เหมือนเรียกว่าไปถึงจุดแห่งความสำเร็จของการ คนเป็นแฟนกันเนี่ยค่ะพอมันถึงจุดที่ไปเป้าหมายแล้วเนี่ยมันก็คือการที่จะแต่งงานกันก็มีเกณฑ์นะคะบางคู่นะคะที่เป็นแฟนกันเนี่ยค่ะมันจะเรียกว่า ไปจนถึงเป้าหมายหรือไปถึงจุดที่ว่าคิดว่าเป็นครอบครัวกันแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีบางคู่ที่ถึงขั้นอาจจะ ตกลงปลงใจที่จะมีการสร้างครอบครัวด้วยกันค่ะ แต่เรื่องการมีบุตรก็ค่อนข้างจะ มีเด่นอยู่แต่ก็ต้องระวังค่ะแล้วก็อาจจะบางคู่ค่ะถ้าเป็นครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องของการที่จะเริ่มต้นทำอะไรธุรกิจทำอะไรด้วยกันก็ได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะไพ่ Romance Angel จะ มีคำแนะนำหรือบอกอะไร มีคู่แล้วนะคะเนี่ย you deserve love Let your friends help you ค่ะ ให้จะบอกว่าถึงจะเป็นคนที่มีแฟนค่ะหรือว่า มีคู่แล้ว แต่แสดงว่าในช่วงเดือนเมษาจะเป็นช่วงอะไรที่เขาเรียกว่า มันจะ ตัวคุณล่ะค่ะหรืออาจจะคู่รู้สึกมันจะมีความ ในเรื่องของความรักอะรู้สึกจะรักกันมากขึ้นก็ได้นะคะเพราะมันหมายถึงว่าเป็นคนน่ารักหรือการที่ยิงธนูเนี่ยแสดงว่าช่วงนั้นอาจจะมีความรู้สึกว่ามัน มีความรู้สึกแบบมันมีความรู้สึกเอ้ยรักกันมากขึ้นก็ได้ค่ะแต่ถ้าใครมีปัญหานะคะก็อาจจะเพื่อนอาจจะมีเข้ามาบทบาทค่ะที่จะมาช่วย เรื่องบางคนอาจจะแบบถ้ามีปัญหาอะไรก็จะอาจจะขอคำแนะนำจากเพื่อนได้ค่ะในสถานการณ์นี้นะคะเขาบอกว่า มันเหมือนโดยรวมมันโอเคเพราะฉะนั้นค่ะก็คือปล่อยไปตามเหมือนตามธรรมชาติอะค่ะให้ ชีวิตความรักอะค่ะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติไม่ต้องไปอะไรมันปล่อยไปตามสบายๆเพราะดูค่อนข้างโดยรวมก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ยัง บวกมากกว่านะคะค่ะก็วันนี้นะคะจบแล้วนะคะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ค่ะ ไปก่อนนะคะค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ